สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยนะคะ รายการที่มูลนิธิรักเมืองไทยร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN2 ค่ะ สำหรับรายการรักเมืองไทยเป็นรายการที่เราอยากให้คนไทยทั้งประเทศได้มีส่วนร่วมกันนะคะ ในการพัฒนาสังคมไทย แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสุขนะคะ รายการรักเมืองไทยเป็นประจำนะคะ ทุกๆต้นเดือนนะคะ กับโครงการอาสาตาจราจรนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ คุณหมอแท้จริงนะคะ ศิริพานิชท่านเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับก็อยู่ในรายการต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณก้อยครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ครับ
ค่ะ กับบทบาทที่เราคุยกันในทุกๆต้นเดือนนะคะคุณหมอในมิติของคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนนะคะ
ครับ
ที่มีท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยเป็นประธานคณะกรรมการ
ใช่ ต้องบอกว่าบ้านเราถนนไม่ค่อยปลอดภัย
ค่ะ
เพราะว่าเราเสียชีวิตบนท้องถนนเยอะมากจริงๆ คุณก้อย
ก็จริงๆช่วงนี้เข้าพรรษาแล้วนะคะคุณหมอเข้าพรรษานี่ก็ตั้งแต่วันที่ 14
14 กรกฎาคมของเดือนที่แล้วเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ จนมาถึงต้นเดือนนี้ก็เกือบ
ครับ
20 วันแล้ว
ใช่
ผ่านไปตัวเลขเราดูกันเลยไหมคะว่า
มาดูกัน
เกิดอะไรขึ้นกับตัวเลขที่เราคาดหวังว่าอยากจะให้ตัวเลขมันเป็น zero death นะคะ
แล้วเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าให้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ดูนะครับ นี่ล่าสุดนะ
ค่ะ
ล่าสุดมาวันที่ 1 สิงหา
ค่ะ
นะครับ สังเกตดูวันแรกเลยของเดือนสิงหานี่ 52 คนนะ พอๆกับช่วง 7 วันอันตรายนะ
ค่ะ
ที่แย่ที่สุดคืออะไรฮะ ดูยอดสะสมครับ
ขึ้นมา
จำได้ว่าเมื่อ
2-3 ปีที่ช่วงโควิดนี่ตัวเลขลดลงทำให้เราดีใจนะคะแต่ตอนนี้นี่ตัวเลขแซงแล้ว
ลดลง จะลดลงกว่าปีที่แล้ว นี่แหละครับ เป็นปีแรกนะครับ ที่ในช่วงเดียวกันเนี่ย ปีนี้นะครับ
ค่ะ
แซงปีที่แล้ว แล้วไม่ได้แซงนิดเดียวนะฮะ
ค่ะ
400 กว่าราย ประมาณ 400 นะ
400 เกือบ 500 รายค่ะ
เราหวังว่าพอเข้าพรรษาปกตินะ คุณก้อยนะ
งดเหล้าเข้าพรรษา
งดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ย
ค่ะ
จะมีส่วนมากเลย
ค่ะ
ในการลดอุบัติเหตุ
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย หรือหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงเดือนที่เข้าพรรษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือปกติบ้านเราเนี่ย เราจะตายเดือนนึงประมาณสัก 1,000 กว่าคน แต่เราจะได้อานิสงส์ทุกปีของการงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ยอดในเดือนกรกฎาสิงหากันยา บางปีเนี่ยได้ไปถึงตุลา
ค่ะ
ที่ยอดไม่ถึงพัน
อือฮึ
แต่ ปีนี้ กรกฎาคมทั้งที่เป็นเดือนที่เข้าพรรษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยอดเท่าไหร่ทราบไหม 1,212 คน
อืมเยอะมากเยอะมาก
ปีที่แล้วกรกฎาเนี่ย 840 เองนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว สิงหากันยาตุลาก็ไม่ถึงพัน
อืม
นะครับ แต่ปีนี้ผมหวั่นมากเลย ว่า
ว่าตัวเลขจะแซงโค้งไปแล้ว <chuckles>
ตอนนี้มันแซงไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะหยุดอยู่ไหม
ค่ะ
นะครับ แล้วพอไปถึงปลายปีเนี่ยที่ภาครัฐเขาตั้งใจกันว่าปีนี้เราจะให้ลดลงมาเนี่ยนะครับประมาณ
ค่ะ
10% เนี่ยนะมันจะไม่ลดแต่มันจะกลับเพิ่ม
อืม
ตรงนี้อันตราย
แล้วทีนี้พอพูดถึงเทศกาลงดเหล้าเข้าพรรษานะคะปรากฏว่ามีอุบัติเหตุอันหนึ่งที่เกิดการสูญเสียแบบ
โอ้ย
<tsk> ทั้งคู่เลยทั้งสามีภรรยานะคะก็เป็น
ใช่
<tsk> ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวเขาด้วยอะนะคะว่า
ใช่ครับเขาทำ
ยืนอยู่เฉยๆนี่ก็ชีวิตก็
มาหากินสุจริต
ไม่รู้ว่าชีวิตมันจะต้องมาเจออันนี้เมื่อไหร่นะคะเป็นเหตุการณ์
ฮะ ไม่ได้อยู่บนท้องถนนด้วยนะ ไม่ได้ไปขับรถด้วยนะ
ค่ะ อืม
ยืนขายของอยู่ข้างถนน
ยืนขายหมูปิ้งใช่ไหมคะ2คนนะคะ
สองคน
ก็เดี๋ยวอาจจะมีภาพให้ดูนะคะว่า
ครับ คนเมา
จริงๆแล้ว ช่วงนี้เข้าพรรษานะคะคุณหมอ
ใช่ ไม่ควรเลย
แต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากการเมาแล้วขับ
การเมาแล้วขับ
อืม
แล้วเมา แล้วยอมรับด้วยนะ
ค่ะ
ว่าไปทานสุรามา
ค่ะแล้วก็เขาขายหมูปิ้งอยู่หัวมุมพอดีนะคะทั้งสามีภรรยาก็
หัวมุมตรงนั้นเลย ตรงนั้นเนี่ย
เท่าที่ทราบคือภรรยาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
สามีก็ต่อมาเสียชีวิตด้วย
และก็ไป ต่อมาก็เสียชีวิตก็คือทั้งคู่
ตรงนั้นเนี่ยปกติพอมาถึงตรงนั้นเนี่ยมันต้องเลี้ยวขวา หรือไม่ก็เข้าซอยซ้าย
ค่ะ ค่ะ
แต่เนี่ยความเมาไม่รู้เรื่องเลย เหยียบมาแล้วก็ตรง ไม่มีการเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายอะไรทั้งสิ้น
อืมอือฮึ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีไปเลย 2 คน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราดูคลิปเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงเห็นคลิปนี้
ค่ะก็เห็นในทางสถานีโทรทัศน์หลายๆช่องนะคะนำมาเสนอค่ะ
นะครับ ใช่บอกว่า เราจะ มันพลาดไปแล้วเดี๋ยวจะชดเชยให้ ก็มีคนถามนะว่า
อืม
ชีวิต ชดเชยยังไง
ชดเชยด้วยชีวิตเหรอใช่ไหมคะ
จะเอาชีวิตมาชดเชยแล้วชีวิตของสองคนนั้นก็จะฟื้นขึ้นมาไหม
อืมเราก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าเขามีลูกหรือว่ามีพ่อแม่ที่เขาต้องดูแลใช่ไหมคะ
มีครับผม ดูแล้วลูกบอกว่ารับไม่ได้
อืม
ไม่ยอมบอกงี้แหละนะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ยอมยกโทษให้
อืม
เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะมา
คือสูญเสียพ่อแม่พร้อมกันในเวลาเดียวกันเลยทั้งคู่นะคะแล้วก็พ่อแม่ไม่ได้ว่าไปเที่ยวเตร่ที่ไหน
สามารถ โอ้ แล้วทันที ใช่
ขายของเพื่อหารายได้เลี้ยงลูก
ทำมาหากิน ถูกต้อง
เลี้ยงพ่อแม่นะคะ
นี่ดีนะครับคุณก้อย
ค่ะ
ไม่มีคนยืนรอซื้อหมูปิ้งอยู่
อืม
ถ้ามีคนยืนรอซื้อหมูปิ้งก็ไปอีกคนหนึ่งแหละ
ค่ะ
นี่แหละครับ ความเมาทำให้
อือฮึ
ความสูญเสียได้ขนาดนี้
ค่ะก็
นะครับ
ยังมีอุบัติเหตุอีกหลายอย่างนะคะที่ถ้าเราคุยคงไม่จบแน่ในช่วงนี้เพราะว่าอย่างล่าสุดที่อุบัติเหตุที่เมื่อเร็วๆนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็คือ
โอ้ แหม่ ไม่น่าจะเกิด
ที่ตัวแท่นปูนนะคะหนักตั้งเป็นไม่รู้กี่ตันเนี่ย
และทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วย
หล่นลงมาแล้วก็เสียชีวิตทันทีเลยค่ะก็คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
นั่นน่ะสิ จริงๆ มันจะหล่นลงมาได้ยังไง ถ้าเราทำตาม
อืม ขั้นตอนนะคะ
ขั้นตอนหรือใช้ของที่ได้คุณภาพ
ค่ะ อือฮึ
ใช่ไหมฮะสะพานสะเพิงเขาก็สร้างกันตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมฮะไม่เห็นเป็นไรเลยโอ้แล้วมีอยู่คลิปหนึ่งรู้สึกจะเป็นคราวนี้คราวที่แล้วที่มันหล่นลงมาน่ะก่อสร้างอันนี้ก็อันตราย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วเมื่อ 2-3 วันที่แล้วอะไรล่ะ ไอ้ทางด่วนหรืออะไรเนี่ย มันหล่นโครมลงมาเลยอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้
ใช่ ความปลอดภัยนะคะ
อุบัติเหตุบนท้องถนนนี่ไม่ค่อยมีเลย
เราก็ไม่รู้ว่ามาตรการในการที่เขากำกับดูแล
อืม
นะคะคนงาน
ครับ
นะคะต้องมีการ อบรมในเรื่องของการปฏิบัติงาน
ใช
ด้วยเพื่อ
่
safety first ก่อนนะคะ
เซฟ
แต่ตรงนี้นี่ตอนนี้เกิดขึ้นเยอะมากหรือว่าโอเคเราเข้าใจช่วงนี้การก่อสร้างนะคะถนนหนทางรถไฟฟ้าเนี่ยเร่ง
ไม่มี แต่ก็ต้องปลอดภัย
ใช่
ถึงจะก่อสร้างยังไงก็ต้องปลอดภัย
พออย่างนี้นะคะคุณหมอพอเราจะขับผ่านไอ้ตรงที่เขาก่อสร้าง
ใจไม่
<chuckles> พยายามขับรถออกไปห่างๆ <chuckles> ให้อยู่เลนซ้ายสุดก่อนนะคะอย่าให้อยู่ภายใต้นั้นกลัวอยู่ว่ามั้นจะหล่นมาที่เราเมื่อไหร่เราไม่รู้เลยแล้วถ้าเกิดรถติดๆนี่ก็ขยับไม่ได้
ใช่ใช่ โอ ขยับไม่ได้อีกต่างหาก
ค่ะโอกาสที่จะ
เนี่ย
เสียชีวิตก็มีได้เพราะว่า
แต่เห็นไหมฮะเทคโนโลยีมันช่วยให้เราเห็น
ค่ะ ค่ะจากกล้องด้วยนะคะ
อะไร ได้ มากขึ้นว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าเอ้ยมันอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นมาช่วยกันเป็นอาสาตาจราจรเห็นอะไรไม่ดีก็ส่งเข้ามา
ค่ะ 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 ก็อาสาจราจรโดยการติดกล้องด้วยนะคะทั้งกล้องหน้ารถแล้วก็หรือกล้องที่หมวกกันน็อกก็ได้หรือมือถือมาตั้งแล้วถ่ายทันที
ใช่ มือถือ มือถือก็ได้ ใช่ครับ
ก็สามารถที่จะเป็น พยานหลักฐานในการเกิดเหตุตรงนั้นได้ว่า จริงๆแล้วใครผิดหรือถูกกันแน่นะคะและอุบัติเหตุมันเกิดจาก
มันมีอะไรเกิดขึ้น ใช่ครับ ครับ
อุบัติเหตุจริงๆโดยไม่ได้ตั้งใจหรือว่า
อืม ถ้าสังคมทุกคนเนี่ยช่วยกัน
ค่ะ
นะครับมาเป็นหูเป็นตาบนท้องถนน ผมเชื่อเลยว่า โซเชียลเนี่ย จะสามารถสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้เกิดขึ้นบนท้องถนนได้
ค่ะ
แต่ถ้า เราหวังว่าเอ้ยอันนี้เป็นหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
วัฒนธรรมในความปลอดภัยไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าทุกคนบอกว่าฉันไม่ยอมเลยนะถ้าใครทำไม่ดีบนท้องถนนเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอาไปบอกในสังคมในโซเชียลให้รู้ว่า
อืม อืม
คุณขับรถแบบนี้ได้ยังไง
หรือว่าทางม้าลายก็ยังไม่หยุด
ไม่หยุดโอ้เดี๋ยวดูได้ฮะคลิปประจำเดือนนี้
ก็ยังไม่หยุดเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าก่อนถึงตรงนั้นอยากจะให้คุณหมอได้เล่าถึงการจัดกิจกรรมครั้งที่6แล้วนะคะที่เป็นเรื่องของกิจกรรมหยุดสูญเสียหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย
มีโอ้ อ่า
Attach ที่ความดีที่คุณทำได้นะคะ ที่ครั้งนี้เราไปจัดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ครับหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย
นะคะ กิจกรรมวันนั้นมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็กิจกรรมก็คือมีการทำ MOU กับทางตำรวจมีการยื่นหนังสือให้ตำรวจว่า
ค่ะค่ะ
เราอยากจะให้มีการ ตำรวจเนี่ยเอาจริงเอาจังมีการสร้างวัฒนธรรมแบบใหม่
ค่ะ อือฮึ
นะครับและให้ตำรวจเนี่ยลงมาดูในเรื่องของความปลอดภัยทางม้าลาย
ที่เกิดขึ้นบนทางม้าลายนะคะค่ะใช่
ใช่ นะครับนอกจากกทมแล้วตำรวจก็มี ผลเหมือนกัน
ค่ะ
ตำรวจก็ respond นะครับว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าใครไม่มาเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
ส่ง แล้วถ้าส่งใบเตือนแล้วเนี่ยนะครับไม่
ค่ะ
มาอีกเขาจะไปขอหมายจับแล้วนะฮะทีเนี้ยอันเนี้ย
ค่ะก็มีทาง
นี่
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ใช่ครับ
ท่านก็มา
มาเนี่ยฮะ มาร่วมกันเห็นไหมทางตำรวจมาหลายท่านเลย
ค่ะ ซึ่งท่านสุรชัยก็
ท่านสุรชัยก็นำทีมไป
ทุ่มเทมากๆนะคะ กับโครงการนี้
ทุ่มเท
เพราะว่าต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 6 แล้ว
ทุก วันที่ 21 วันที่ 21 เดือนนี้ก็จะไปอีกนะครับ
21 ท่านไม่เคยขาดเลยค่ะ ค่ะค่ะ
เห็นว่าอาจจะไปต่างจังหวัดอันนี้ ที่เราไปมอบรางวัลให้กับอาสาตาจราจรที่ได้ รางวัล
อืม ค่ะเห็นบอกว่าทางตำรวจเองสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เริ่มจัดกิจกรรมมอบรางวัลอาสาจราจรใช่ไหมคะ
นะรางวัล นี่แหละครับนี่แหละนี่แหละแถลงข่าวเลย
อันนี้ก็เริ่มมีคุณหมออยู่ด้วยนะคะ ร่วมแถลงข่าวด้วยค่ะ
ใช่ครับ เนี่ย เราร่วมกันหลายฝ่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรวจเนี่ยเห็นความสำคัญเรื่องนี้บอกว่า
ค่ะ แล้วจะใช้มาตรการในการตัดคะแนนแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับแต่ว่าต้องรอ
ค่ะ
ให้ครบอะไร
ปีหน้า
120 วันอะไรในราชกิจจา
ก็น่าจะเป็นเดือนมกราคมปีหน้านะคะ
เห็นว่ามกราเนี่ย
ที่จะเริ่มใช้ค่ะ
จะตัดคะแนนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะมี12คะแนนเท่ากัน
ค่ะ
ถ้าโดนตัดหมดนี่โดนยึดใบขับขี่นะครับ
อืม ก็ขับรถไม่ได้
แล้วต้องไปเข้าอบรมอะไรอีกหลายอย่างต้องมาเรียนรู้ใหม่กันว่าต่อไปนี้กฎกติกาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
อือฮึ
นะครับเมื่อก่อนเราบอกเอ๊ะ นะไม่เป็นไรเลยเขายึดใบขับขี่เราไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ต่อไปนี้เราจะมี12คะแนนนะแล้วถ้าเราหมด
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างถ้าเมาแล้วขับนี่ตัด4คะแนนเลยนะ
ค่ะ มีไหมคะว่าไปทำความดีอะไรแล้วจะได้คะแนนกลับมาชดเชยหรือไม่มี
จอด ก็ต้องไปเข้าอบรมครับ
ก็ต้องเข้าอบรม
อบรม
ก็คือหมดซีโร่แล้วจาก 12 คะแนนไม่เหลือสักคะแนนหนึ่งก็ต้องเข้าถูก
ก็ต้องไปเข้าอบรมเพื่อจะได้คะแนนเหล่านั้นคืนมา
กระบวนการในการอบรม นึกว่าจะต้องมีทำความดีชดใช้อะไรที่ทำให้คะแนนได้กลับมาสัก1คะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ตอนนี้รู้สึกจะยังไม่มี
ค่ะ
นะ
คราวนี้นอกจากนี้ก็คงจะเข้าสู่ตรงภาพกันนะคะว่า
ครับมาดูว่า
รางวัลของเดือนนี้นะคะ
ของเดือนพฤษภา
ค่ะ ก็จะมี
เดือน
ภาพเหตุการณ์ต่างๆที่ ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะคะคุณหมอ
ครับ ถูกต้อง
ก็เป็นภาพที่เราไม่อยากให้
อันเนี้ย คนที่ได้รับรางวัลเนี่ยเป็นเจ้าของกล้องนะ
ค่ะ
แล้วมารับรางวัลโดยเองด้วยยังบาดเจ็บอยู่เลยครับ
อืม ค่ะ อืม
ภรรยาก็บาดเจ็บลูกก็บาดเจ็บดูสิครับเนี่ยคุณก้อย
อย่างแรงเลย
เขาก็ขับรถมาของเขาอยู่ในเลนของเขาดีๆเห็นไหมแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
เขา ค่ะ แซงโค้งมาแน่เลยแบบแหกโค้งมา
แหกต้องใช้คำว่าหลุดโค้งอ่ะ
เออ
นะ
คงมาเร็วอะค่ะ
คงมาเร็วเอาไม่อยู่
คงมาเร็วแล้วก็มาเลนกลางแล้ว
ใช่
เนี่ย
เนี่ยไม่รู้จะหลบไปไหนอ่ะหลบไม่มีทางทันนะ
เออ อือฮึ
แล้วภรรยาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลกระดูกหักอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ตัววันนั้นตัวเข้ามาได้มีการถามกัน
ค่ะ
นะครับ เนี่ย
ก็ยังดีว่า
กล้องนี่มันจะบอกหมดเลยครับว่าอะไร
เป็น บาดเจ็บแต่ว่าก็ยังไม่มีใครสูญเสียชีวิตนะคะ
ใช่ ยังไม่ถึงชีวิต ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ในเรื่องของการขับรถนะคะโดยเฉพาะทางโค้ง
ใช่ ทางก็ต้อง
นะคะควรจะชะลอ
ระมัดระวังมากเลยต้องชะลอเราก็ต้องชะลอด้วย
ชะลอ ทั้งสองฝั่งอะค่ะต้องชะลอแล้วก็อย่ากินเลนกัน
นะ ใช่
บางคนแบบว่าเอ้ยโค้งแล้วขอกินเลนหน่อยเนี่ยอันนี้
เนี่ยดูสิโอ้โห
ค่ะ
กินเลนมาตั้ง
เต็มๆนะคะ
เต็มเลย
ค่ะอันนี้ก็ได้รางวัลที่1ไป
ที่หนึ่งได้รับรางวัล 20,000 บาท
ค่ะ
แต่เขาบอกไม่คุ้มหรอกครับ
<chuckles> ค่ารักษาพยาบาล
20,000 บาท รักษาพยาบาล
กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับรถ
มาดูอันนี้คุณก้อย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้เห็นทางม้าลาย
ที่เซนต์หลุยส์ค่ะ
นะครับเราจะให้เห็นทางม้าลาย แล้วถามว่าตกลงว่าทางม้าลายเนี่ย มันเป็นทางให้คนข้าม หรือ
ทางให้รถ
ใครข้ามกันแน่
ค่ะ
เดี๋ยวดูนะ นี่ทางม้าลายจะจอดไฟแดงปุ๊บ
ค่ะ
นี่
อา ม้าลายมาแล้วค่ะ <chuckles>
มาเป็นแถวเลยเห็นไหม
ม้าลาย 2 ล้อนะคะ
มา
<chuckles>
<laughs> เนี่ย
อันนี้ทางลัดค่ะเป็นเส้นทางลัด
แล้วถ้าเรายอมให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นเล็กๆน้อยๆแล้วเราไม่จัดการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปมันจะ แย่ลงแย่ลงแย่ลงนะ
อืม แล้วมีแต่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลยนะคะคุณหมอภาพเนี่ยเป็น10คันนะเมื่อกี้นั่งนับอยู่หลายสิบคัน
เนี่ย ดูเถอะ เป็น สิบคันนะแล้วทำเป็นประจำอ่ะ
อาคันนี้ก็ปาดหน้านี่มาแล้วก็เลี้ยวเข้านี่
ใช่ไหม นี่ ไปเลย
คือไม่ยูเทิร์นอะไม่ขอมายูเทิร์นขอตัดตรงนี้เลย
ใช่ เอาความสะดวก
ค่ะใช่
เอาความสบายส่วนตัวนี่ก็มาอีกแล้วนี่
ทีนี้ถ้าหากว่ามีคนกำลังข้ามถนน จะเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิ
ถนนเขาไม่มีสิทธิ์ใช้เลยทั้งจริงๆตรงนี้มันเป็นสิทธิ์ของผู้ใช้ถนนที่เดินเท้านะคะ
ถูกต้องครับเป็น เนี่ยกล้องมันจะบอกเลยนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ อือฮึ
นะครับ
จริงอันนี้เนี่ยถ้าเกิดแบบ
เดี๋ยวเรา อันนี้ได้รับรางวัลที่2 10,000 บาทนะครับ
ค่ะ ก็จับ เลขทะเบียนได้ทุกคันนี่ก็จะต้องโดนปรับเหมือนกันนะคะ
ก็ให้ ตำรวจไปดำเนินการ
ใช่ ค่ะ
นะครับ
เพราะเห็นจะเป็นเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ก็หลายคนอยู่ค่ะ
ได้
<chuckles> เป็นทางลัดค่ะ ค่ะก็จริงๆอันนี้ก็ยังไม่มีอุบัติเหตุแต่ก็น่า
อันนี้เกิดอุบัติเหตุครับ
ค่ะ
เป็นนี่ถ้าเราดูนะเดี๋ยวจะมีรถเบนซ์คันหนึ่งป้ายแดงแซงขวามาเสร็จแล้ว
ค่ะ ชนอย่างแรง
มันมีกลวยกั้นไงฮะ มองไม่เห็นก็เลยรีบหลบซ้าย
อืม ค่ะ ค่ะแต่มาเร็วค่ะ
มีจักรยานอยู่ตรงนั้นแต่เขามาเร็วมาก
มาเร็วมาเร็ว
แล้วถนนก็ลื่นเห็นไหมครับ
ฝนตกน้ำขัง
มีฝนตกน้ำขังอยู่
ค่ะ
ชนเลยแล้วหนีฮะ
อืม
หนีอันนี้ยังตามจับไม่ได้ครับ
เหรอคะ
แต่กล้องก็ได้บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้หมดนะครับ
ก็เขาก็จะอาจจะเก็บ ภาพของ รถที่แซงมาคันเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
ครับ
อาจจะเก็บได้เนี่ยเก็บ
เนี่ยถ้าไม่เร็วนะฮะเนี่ย
เลขทะเบียนน่ะค่ะ เก็บเลขทะเบียน
เห็นไหม
คนกระเด็นลอยเลยนะคะ เรามองจากภาพเนี่ย
ใช่ ครับอันนี้ได้รับรางวัลที่3นะครับ 6,000 บาท
ค่ะค่ะ
นะครับ
น่าจะเป็นช่วงที่น้ำฝนตกหนัก
ใช่
ในกรุงเทพมหานครช่วงนี้ที่ขังเลยนะคะ
แล้ว
ที่วันนั้นติดกันแบบทั้งเมือง ค่ะ
ขวามือพอดีเนี่ยมีรถที่กำลังจอดรู้สึกจะซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่งก็
ค่ะ
วางกลวย
มันก็ไม่เห็นเพราะมันมืดไงคะคุณหมอ
นะมันเนี่ยฮะเขาก็ต้องรีบเลี้ยวซ้ายออกมา
ค่ะ
นะแล้วได้ไปชนเนี่ย ตรงนี้ก็มีน้ำอีกคือมันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามานะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุรายนี้ขึ้นครับ
ค่ะ อืม แต่ถ้าเขามาช้ากว่านั้นนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะค่ะ
หยุดทันก็ไม่เกิดนี่นะอันนี้ความเร็ว
อือฮึ
นะไม่ทราบเมาด้วยหรือเปล่านะกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับ
ค่ะ แต่รู้สึกรถคันนี้จะจอดช่วย เพราะ
รถคันที่มีกล้องจะจอดช่วยแต่ไอ้รถคันที่ชนเนี่ย
ค่ะ ไปเลย
ไปเลย
เป็นรถเก๋งด้วยนะคะ
ใช่ รถเบนซ์ด้วยนะรถดีด้วยนะป้ายแดงด้วยทั้งนั้น
อืม ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไป เป็นคลิปที่ได้รับรางวัลชมเชย นะครับ
อันนี้กล้องจากหมวกกันน็อกนะคะ
อัน นี้หมวกกันน็อกแล้วเนี่ยรถคันนี้เนี่ยทางนี้เขาได้ไฟเขียว
ค่ะ ค่ะ
แทนที่จะหยุด ไม่หยุดนะรถเบนซ์เห็นไหมไปชนกับแท็กซี่
ค่ะ อือฮึ
เนี่ย เลยช้าไปใหญ่เลยทีนี้ อยากจะเร็วนิดเดียวนะไฟแดงไม่หยุดนี่ไปชนกับแท็กซี่นี่ยิ่งตอนนี้ยิ่งเสียเวลา
อืม ค่ะ
เสียทั้งเงินเสียทั้ง เวลาเห็นไหมชนแล้วก็ไปไหนไม่ได้
อือฮึ อืม
แทนที่จะหยุดสักนิดเดียว
เบนซ์โบราณ <chuckles> แข็งก็จริงนะคะ
<laughs>
แต่มันก็
ครับ
เมื่อกี้เห็นจะจับ
นี่นะครับ
คนขับนี่เป็นคุณป้าอยู่นะคะ
อ๋อ
ถ้าดูแล้วเนี่ย
ใช่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอเขาได้
เป็นผู้สูงอายุ เป็นผู้สูงอายุ
แล้วรีบนี่ชนเลย
ค่ะค่ะ
อันนี้ได้รับรางวัลชมเชยนะครับ 2,000 บาท
ค่ะ
ชมเชยอันที่1นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูรางวัลชมเชยที่2อันนี้นะครับคุณก้อย ขับรถมาดีๆเดี๋ยวดูครับเกิดอะไรขึ้น นะอยู่ในเลนของตัวเองไม่ได้ขับรถเร็วนะครับมียาง
กระเด็นมา
เปรี้ยง กระเด็นเข้ามาชน
เหมือน เมื่อเดือนก่อนที่เรามีว่ามีเก้าอี้ลอยมา
ใช่อันนี้ยาง
แต่ดีนะคะว่าไม่ได้ทำให้กระจกเขาแตกนะคะกระเด็นมาก็ยัง
ครับ รถคันนี้โดน
หลุดได้
ชนแล้วก็มาจอดข้างนะครับพอจอดข้างเนี่ย
ค่ะ
เขาข้ามถนนเนี่ยไปเพราะว่าปรากฏว่ารถ10 ล้อที่ยางมันหลุดออกมาเนี่ยไปต่อไม่ได้คุณก้อย
อืม อืม
เพราะ ล้อมันหลุดออกมาข้างหนึ่ง
ล้อหลุดค่ะ
นะเขาก็เลยไปพูดกับคนนั้นว่าเนี่ยรถมาแล้วก็เอากล้องให้ดูว่ารถไอ้ยางเนี่ยมันมาชนรถเขาก็ต้องชดเชย
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นก็จับมือใครดมไม่ได้
ก็ถ้าเขาวิ่งต่อไปได้ ทางนี้ก็กลายเป็นไม่มีคู่กรณีอีกใช่ไหมคะ
ใช่ ครับกล้องนี่มันจะ
ค่ะ
บอกภาพเราเสร็จอันนี้ได้รับรางวัลชมเชยนะครับที่2เดี๋ยวไปดูอีกคลิปต่อไปนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันก็ไฟแดง เห็นไหมครับรถคันนี้มาถึงไฟแดงคันที่มีกล้องนี่จอดนะ
ค่ะ
นี่ไฟแดงอยู่ข้างหน้าชัดเจน
ค่ะ
เพราะก็จะให้รถอีกทางหนึ่งไป นะก็ไม่ได้เร็วฝนกำลังตกพรำๆนะครับก็เห็นมีที่ปัดน้ำฝนอยู่
อือฮึ
เห็นไหมรถก็เนี่ยมาไม่ได้เร็วนะครับเห็นไหมค่อยๆไป ค่อยๆไปนะ
ค่ะ
เนี่ยนี่ทางนี้เขาก็มาค่อยๆไป เดี๋ยวมีรถคันนี้
ผ่าไฟแดง
ฝ่าไฟแดงไป
โอ๊ย
เขานึกว่าเขาพ้นคันบรรทุกแต่เขาไม่ได้นึกว่า
อืม เลนขวาจะมีอีกคันหนึ่ง
มัน จะมีอีกคันหนึ่งมา
และอันนี้ก็ผิดเต็มๆเลย
ผิดเต็มๆฮะไฟแดงเราเห็นชัดเจน
ค่ะ ผ่าไฟแดงแล้วไปชนเขา เขาก็มาไฟเขียวเขาถูกต้องอยู่แล้ว
ใช่ครับเนี่ยฮะ เขา แล้วไม่ได้เร็วอะไรเลยนะ
ค่ะ
คือถ้าคันนี้จอดรอไฟเขียว
ค่ะ
อุบัติเหตุนี้ก็จะไม่เกิดคุณก้อย
อือฮึ
เนี่ยครับ
แต่นี่ยังดีว่าดูว่าชนแล้วยังไม่แรงมาก
อันนี้ไม่แรง
ชนไม่แรงแต่รถก็เสียอะค่ะ
นะครับไม่แรง เสียเวลาอีก
อา
เสียเงินเสียทองนะฮะอันนี้ไม่ควรจะอย่างนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนี่ยด้วยความมักง่ายนะความอยากที่จะไปเร็วนะครับเนี่ย
อืม ค่ะ
พ้นคัน บรรทุกนะแต่ไม่พ้นอีกคันหนึ่ง
ค่ะ
ครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไป คลิปต่อไปนะครับ
ค่ะ
นี่ ดูมอเตอร์ไซค์นะฮะมอเตอร์ไซค์คันขวานะฮะ เขาจะตีเลี้ยวซ้ายออกไปแต่ไม่ได้ดู
ค่ะ
ว่ามันมีรถที่มอเตอร์ไซค์ที่ซ้ายมาเนี่ยฮะตีเลี้ยวซ้ายปั๊บไปไม่ได้ดูเห็นไหมชนกัน
ค่ะค่ะ ชนกันเองค่ะค่ะ
นะชนกันเอง ดีนะรถคันหลังไม่เหยียบ
อืม
เพราะว่าไม่ได้มาเร็วมาก
ยังห่างกัน
ยังห่าง
หลายคัน
แต่เนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับว่าผิดชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมตัวมอเตอร์ไซค์คันซ้ายไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่คันขวาเนี่ยเห็นไหม
ปาดมาไงคะ
ปาดไปเลย
ปาดแล้วเส้นทึบด้วยนะคะ
เส้นทึบด้วยปาดไม่ได้นะฮะนี่แล้วก็ไปชนไม่ได้ดูเลยว่ามีรถมาเห็นไหมเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
นะเกิดจากการที่ผิดกฎจราจรทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปนะครับที่ สามารถจะถ่ายได้ อันนี้ นะ อ๋ออันนี้
ค่ะ
ของที่อยู่ท้ายรถ
อือฮึ
เก็บ มันไม่ได้มัดให้ดีตกลงมาเห็นไหมเนี่ย
หลก ใช่ค่ะ
ชนเลย
หล่นลงมา
เนี่ยอันนี้เห็นไหมกล้องมันก็ถ่ายได้แล้วคันที่บรรทุกเนี่ย
อือฮึ
ไม่สามารถจะปฏิเสธได้
มีหลักฐานว่าของหล่นมาจากรถท่านจริงๆนะคะ
มีหลักฐาน ครับ เรา ไปดำเนินคดีได้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวไป็ดู
ก ยังดีว่าอุบัติเหตุยังไม่ร้ายแรงมาก
ยังไม่ได้แรง
ยังไม่ทำให้ถึงกับเสียชีวิตนะคะ
ใช่
แต่ก็มีความเสี่ยงในการที่
เพราะถ้าเกิดมันกระเด็นขึ้นมาแล้ว
ถ้าเกิดรถมันพลิกคว่ำใช่ค่ะ
ไปโดนกระจกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบางทีคนเขาตกใจอะ ขับรถแล้วมีอะไรลอยเข้ามา
ใช่
ขนาดบางทีเราขับรถฝนตกแล้วมีน้ำฟู่เข้ามาเรายังตกใจนะคะ
มัน ถู ก เกิดหักหลบไปชนคันข้างๆอะไรเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการบรรทุกของอะไรในรถต้อง มัดหรือเอาอะไรคลุมให้ดีนะครับไม่งั้นมันจะเกิดเหตุอย่างเงี้ยก็เคยมีเก้าอี้ก็ตกเคยตก
ค่ะ อือฮึ
ผมเนี่ยเคยด้วยตัวเองเลยที่นอนหล่น
<chuckles>
เพื่อ อันนี้ฝ่าไฟแดงอันนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยนะ
ค่ะค่ะ
ดูนะครับคุณก้อย ทางนู้นได้ไฟเขียว
อือฮึ
เนี่ยติดไฟแดงดูมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปแล้วหนึ่งคันเห็นไหม
อืม
เนี่ยความ
รอจังหวะก็ไป ไม่รอไฟแดงไงคะ
ไป ไม่ล้อไม่ล้อ
ค่ะ
คันนี้ไม่ได้ไปเห็นเมื่อกี้คันนี้เมื่อกี้ไปเอามั่ง
เอามั่งค่ะ
เอามั่งคันนั้นก็เอามั่งขอตามมั่ง
ขอตามไปด้วย ค่ะ
เห็นไหม
ชนค่ะ
เนี่ย ไม่อันนี้ดีว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
นะฮะ3 คัน เนี่ยฮะ
คือให้ดูว่าแต่ละคันเนี่ย
เนี่ย
ไม่รอไฟแดงแต่อุบัติเหตุมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะ
อย่างเงี้ย ใช่อย่างเงี้ย มีโอกาสครับถ้าเกิดคันนั้นเข้ามาเร็วหรือไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยโอกาสชนสูง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ นะครับ
อันนี้อันสุดท้าย
อันนี้สุดท้ายอันนี้ไฟแดงนะครับดูดิครับนี่
ผ่าเลย
พาเลย
รถสีส้มอีกแล้ว
แล้ว
<chuckles> ของเขาวันก่อนก็จะเป็นรถสีส้มเหมือนกันค่ะแล้วถ้าเกิดรถฝั่งนู้นมานี่คือแบบ
สีส้มนี่แหละครับประจำ
อาจจะแบบเหลืองๆใกล้แดงอ่ะขอไปก่อนเถอะ
เห็นไหม ใช่ แดงครับ นี่แดงแล้วนี่คันนี้หยุดนะฮะคันนี้หยุดแล้ว
เอาแดงแล้วใช่ไหมคะ
นี่เห็นไหมไม่หยุด
คันนี้ไม่หยุดขอไปอีกหน่อย เหยียบเต็มที่เลย
เหยียบเต็มที่เลย
ค่ะ ไปรับผู้โดยสารค่ะ
เหนื่อยใจครับ
ผู้โดยสารรออยู่ค่ะ
เหนื่อยใจ
ก็คือ สิ่งที่เป็นตัวช่วยในการที่เราได้ใช้มาเป็นหลักฐานในการที่เราจะ
ครับ
เป็นพยานหลักฐานนะคะ ในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนถ้ามีกล้องตาจราจร
ใช่ ส่งมาเถอะครับ
แล้วก็
ส่งมาเถอะครับ
ให้ทุกๆท่านได้ส่งเข้ามานะคะว่า
ครับ
มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นจากรถท่านได้บันทึกไว้เนี่ย ก็จะเป็นการช่วย
ช่วยสังคม
เหลือสังคม
ให้สังคมเนี่ยได้เห็นพฤติกรรมเหล่านั้น
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในการไปดำเนินคดีต่อไป
ใช่ค่ะ คุณหมอคะ มีทิ้งท้ายอันนึงได้เห็นสปอตของคุณหมอที่ออกขึ้นมานะคะชื่อสปอต
อ๋ออันนั้นไม่ใช่ของผม
อ๋อค่ะ
เป็นของ Rapid Crossing กลุ่ม Rapid Crossing เป็นเพื่อนคุณหมอกระต่าย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะเขาไปทำ
ได้ทำสปอตนี้ขึ้นมาค่ะ
ใช่ครับน่ารักมากเลย
หยุดเพื่อชีวิต
ครับ
ก็อยากให้ทุกๆท่านได้ดูกันนะคะ เป็นสปอตที่ให้ข้อคิดมากทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการที่ผลกระทบที่เราได้ เห็นกันจากการขับรถเร็วนะคะแล้วก็ไม่ได้หยุดบนทางข้ามทางม้าลายค่ะ
ครับ ทางม้าลาย เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณ
ค่ะ
ทางกลุ่มเพื่อนหมอกระต่ายเขาตั้งกลุ่มขึ้นมาว่า Rabbit Crossing
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
และเดี๋ยวสปอตนี้เราจะเป็นการสปอตเปิดทิ้งท้ายให้ทุกท่านได้
ได้
ดูกันนะคะแต่ในช่วงนี้เวลาของเราหมดแล้วอาจจะ
ครับ ช่วงนี้ ครับ
ต้องขอลากันไปก่อนนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอแท้จริงศิริพานิชนะคะท่านเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับนะคะแล้วก็อยากให้ทุกชีวิตปลอดภัยบนท้องถนนค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านได้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็ปลอดภัยจาก
ได้ สวัสดีครับ
โรคโควิดด้วยค่ะ
คุณคิดว่าการจอดรอคนเดินข้ามทางม้าลายใช้เวลานานแค่ไหน แล้วคุณคิดว่ามันนานเกินจะรอไหม มันเป็นเรื่องยากมากๆ หรือเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว ที่เราจะแค่ชะลอความเร็วและหยุด ให้แน่ใจว่าไม่มีคนข้าม สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่หยุดรถ คือการสูญเสีย พ่อแม่จะสูญเสียลูก ลูกอาจจะสูญเสียพ่อ เราอาจจะสูญเสียคนดีๆที่ไม่เคยทำร้ายใคร อาจเสียครูดีๆ หรือหมอดีๆ ที่จะสร้างคนจะช่วยคนได้อีกมาก และในบางครั้ง มันอาจเกิดขึ้นกับคนที่คุณรัก โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ
นีน่า นีน่า นีน่าอย่าเป็นอะไรนะลูก
นีน่า
ช่วยลูก
น้องไม่มีเผาไม่หายใจ
นีน่า นีน่าฟื้นสิลูก พ่อขอโทษ
แต่ถ้าคุณหยุดรถ คุณอาจจะไม่รู้สึก แต่คุณกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คุณคือคนที่เลือก สิ่งที่กำลังจะเกิดบนท้องถนน และคุณเลือกให้ทุกคนปลอดภัย ให้ตัวคุณเองปลอดภัย ให้หลายครอบครัวได้กินข้าวเย็นอย่างพร้อมหน้า ให้อีกหลายๆคนได้ทำสิ่งที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆได้อีกมากมาย อย่าลืมนะว่าทุกอย่างอยู่ที่คุณ มันจะเกิดอะไรขึ้นคุณเป็นคนเลือก และถ้าคุณเลือกที่จะหยุด ไม่ใช่แค่ผม แต่มีอีกหลายคนมากที่อยากขอบคุณ